สวัสดีค่ะทุกคนริสาเองนะ เรากลับมากับคลิป Pick a Card อีกครั้ง โดยคลิป Pick a Card ครั้งนี้นะคะ เป็นคลิปในหัวข้อก็คือ เรื่องที่คุณควรให้อภัยมากที่สุด ฟังหัวข้อแล้วบางคนจะแบบว่า หัวข้อนี้แบบลึกๆในใจคุณคุณอาจจะมีเรื่องบางเรื่องนะคะ ที่อยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกของคุณริสามองว่า Pick a Card หัวข้อเนี้ย ในช่วงเวลานี้เนาะหลายๆคนอาจจะมีเรื่องเก่าๆอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่าง ที่อยู่ดีก็ผุดขึ้นมา ในช่วงนี้ริสามองว่าคลิป Pick a Card นี้นะคะ ที่ริสาตั้งใจทำก็คือ เรื่องที่คุณควรให้อภัยมากที่สุดนี้ หวังว่าจะเป็นคำแนะนำหรืออาจจะเป็นพลังงานให้กับคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็น Pick a Card คลิปแรกของคุณ หรือใครที่ติดตามซีรีส์ Pick a Card นี้มานานนะคะ อยากจะบอกว่านี่เป็นคลิปหัวข้อที่ 10 แล้ว เร็วเนาะริสาแอบรู้สึกว่าคลิปนี้เพิ่งทำเมื่อแบบประมาณกลางปีที่แล้วเองอะกลางปี 2024 จนตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงใกล้ๆกลางปี 2025 อุ๊ยกลางปีเหมือนกันเลยเนาะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ Pick a Card หัวข้อนี้นะคะ เรื่องที่คุณควรให้อภัยมากที่สุดก็คือ มีด้วยกัน 3 กองไพ่กอง 1 คือน้อง Rose Quartz กอง 2 จะเป็น Rhodochrosite และกอง 3 นะคะ จะเป็นเจ้าน้อง Lepidolite นั่นเอง และตอนท้ายนะคะริสาจะมีการทอยลูกเต๋าเนี่ยทั้ง 3 กองเนาะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะริสาจะให้ คนที่เข้ามาเห็นคลิปเนาะ ให้คุณ ตั้งสมาธิให้ดีๆ สะดุดกองไหนให้เลือกกองนั้นไม่ลังเลนะคะ อันนี้จะเป็นการบอกว่าเรื่องที่คุณควรให้อภัยมากที่สุด คุณดึงดูดกองไหนให้เลือกกองนั้น กอง 1 คือ Rose Quartz กอง 2 คือ Rhodochrosite และกองสุดท้ายนะคะ กองที่ 3 ก็คือ Lepidolite นั่นเองอ่ะริสาจะให้เวลาทั้งหมดประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะคะ โอเค เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงเลือกกองได้แล้วอ่ะเราจะมาเริ่มกันที่กองแรกก่อนเลยนะคะ กองแรกก็คือนี่น้อง Rose Quartz นั่นเอง Rose Quartz ก็เป็นหินแห่งความรักและการเยียวยารักษานะ ก็คือเป็นพลังงาน self love นั่นเองอ่ะเราจะมาทำการเปิดไพ่กองหนึ่งกันก่อน อันนี้เป็นการดูแบบโดยรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ใครเลือกกองไหนนั่นแปลว่าพลังงานกองนั้นน่ะ คุณได้เลือกไว้แล้วนะคะอ่ะมาเริ่มที่ไพ่ทาโร่ก่อน โอ้ โอเค คนกองนี้ เรารู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมา คุณรอคอยอะไรบางอย่าง รอคอยที่ว่าริสามองว่ามันเป็นเรื่องทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นถ้าตอนนี้คุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะกำลังรอเรื่องงาน คุณอาจจะรองานนี้มาสักพักแล้ว เป็นงานที่คุณแบบรู้สึกว่า เฮ้ย เรา ต้องการจริงๆนะ แต่เหมือนเมื่อไม่นานมาเนี้ยเหมือนคุณอะบางคนอาจจะโดนปฏิเสธไกลๆไปแล้ว บางคนอาจจะแบบว่าไม่รับการติดต่อ หรือถ้าริสามองอีกมุมหนึ่งบางคนมีในเรื่องของการรอในเรื่องของการต้องการที่จะเคลียร์กับใครบางคนด้วยหรือเปล่า เพราะว่าหน้าไพ่มันบ่งบอกว่าคุณรออะคุณคือริสาขอใช้คำนี้นะ คุณฝืนที่จะรอมากกว่า เพราะหน้าไพ่คือคุณก็แบบรู้สึกว่าเราอยากไปต่อข้างหน้าว่ะแต่มันไปไม่ได้สักที ดังนั้นริสามองว่าเรื่องที่คุณควรให้อภัยกับตัวคุณในตอนนี้นะริสามองว่าเป็นในเรื่องของคุณควรให้โอกาสให้ตัวเอง งงไหมคะ เรื่องที่คุณควรให้อภัยกับคุณมากที่สุดคือการให้โอกาสกับตัวเอง การให้โอกาสในที่นี้คือ1คุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรบางอย่างอ่ะมันปฏิเสธคุณไปแล้ว ถ้ากรณีที่มีการปฏิเสธนะ คุณควรที่จะต้องใช้เวลาตรงนี้อย่าจมกับมันนาน รู้แหละว่าคุณเสียใจ แต่เรื่องบางเรื่อง ถ้าคุณรู้ว่าคุณน่ะ ได้รับคำตอบมันชัดเจนแล้วอะคุณจะรอไปเพื่ออะไร คุณจะรอให้ตัวคุณอยู่กับอดีต แต่ในขณะเดียวกันเรื่องบางเรื่องมันไปข้างหน้า หรือบางอย่างที่มันเป็นเรื่องราวดีๆของคุณ คือคุณจะปล่อยมือออกไปเหรอ มันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะไพ่ต่อมาของคุณคือ นี่ คุณเป็นคนที่ ถูกเลือกเสมอ คุณได้รับโอกาสที่จะถูกเลือกเข้ามาในชีวิตเสมอ คุณไม่จำเป็นต้องรออะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่เลือกคุณตั้งแต่แรกอะดังนั้นริสามองว่าสำหรับคนกองไพ่กองที่หนึ่งเลยก็คือ เรื่องที่คุณควรให้อภัยกับตัวเองมากที่สุดคือ การให้โอกาสกับคุณ การให้โอกาสกับสิ่งที่คู่ควรกับคุณเห็นไหมคะ มันคือตัวคุณที่ จะน้อมรับได้รับอะไรดีๆอยู่แล้วอะแต่คุณแค่เลือกที่จะแบบเนี่ยอยากจะเป็นแบบเนี้ย ซึ่งสิ่งที่กองไพ่กองที่หนึ่งอยากจะบอกกับคุณมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือ หันกลับมาใส่ใจตัวเอง หันกลับมาตอบโจทย์กับสิ่งที่มีคุณค่ากับเรา ใครไม่เลือกเราช่างมัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่เลือกเราไม่เป็นไรค่ะ เพราะคุณ ได้รับโอกาสดีเสมอ ทีนี้มาดูไพ่ออราเคิลนะ ปึ๊บ ชัดเจน เนี่ยเห็นไหม คุณได้รับโอกาสดีๆอ่ะ ดูอย่างหน้าไพ่ใช่ไหมคะ เป็นสีเขียวแล้วก็เนี่ยคือตัวคุณและนี่คือบ้าน นั่นแปลว่าบ้านหลังเนี้ยคือสิ่งที่คู่ควรกับคุณ คุณอาจจะวิ่งตามหาอะไรบางอย่างที่มันไม่คู่ควรกับคุณมานาน จนวันนี้คุณได้เจอสิ่งที่คู่ควรกับคุณแล้ว จริงๆ สิ่งที่คู่ควรกับคุณมันอยู่ตรงหน้าคุณมาโดยตลอดนั่นแหละนะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคนกองหนึ่งก็คือเรื่องที่คุณควรให้อภัยมากที่สุดนะคะ ก็คือการให้โอกาสตัวเองทีนี้มาทอยลูกเต๋าทำนายดวงสำหรับคนกองหนึ่งกัน ปึ๊บ โอ้ เลข5คนในนี้นะคะ อาจจะเกิดช่วง เดือนพฤษภา อาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่5 หรือในช่วงนี้อาจจะเห็น Angel Number เลข5บ่อยด้วยก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เลข5มันบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีนะ พระเกตหรือซอโนดนั่นไง มันเกี่ยวข้องกับตัวคุณตอนเนี้ยที่ยังไม่ move on จากอะไรบางอย่างที่คุณรู้อยู่แล้วอะว่ามันแบบไม่ได้จะอยากอยู่กับคุณ และที่สำคัญนะคะ ราศีลัคนามังกรแคปิคอนธาตุดิน คุณในคลิปนี้คนที่เลือกกองหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในเดือนมกราพฤษภา กันยา หรืออาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับธาตุดินพวกราศีลัคนา มังกรพฤษภกันเนี่ยตัวคุณแค่ต้องการอะไรที่มันชัดเจน แต่ความชัดเจนบางอย่างคือมันไม่เลือกคุณน่ะ แต่ความชัดเจนที่ต่อจากนี้คุณกำลังจะได้รับมันอยู่ตรงหน้าคุณแล้วนั่นเองค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่1ก็คือ Rose Quartz ก็ประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้เราไปดูกันต่อกับคนที่เลือกกอง2กันกอง2นะคะปิงปิงก็คือ Rhodochrosite ขออภัยค่ะไหนดูซิสำหรับคนกอง2เนี่ย เรื่องที่คุณควรให้อภัยมากที่สุดคือเรื่องอะไร ปึ้ง ไม่ได้มุสาวาปึ้งไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ <laughs> ริสามองว่าเฮ้ย คุณเจอเรื่องผิดหวังมาเยอะ บางคนอาจจะเจอเรื่องไม่นานมานี้ด้วยพอดูจากหน้าไพ่มันเหมือนกับ มันเป็นเรื่องที่เจ็บ ทำไมแอบรู้สึกว่ากองนี้มันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เลยอะแบบมันไม่มีเรื่องอื่นเลยอะอย่างกองที่หนึ่งเนี่ยยังมีเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือความสัมพันธ์เป๊ะๆเฮ้ยริสาบอกตรงๆนะ หินโรโดโคไซต์มันคือการให้อภัยตัวเองและการ เยียวยาตัวเอง ดังนั้นพอมันมีไพ่หน้าไพ่ขึ้นเป็น5ถ้วยค่ะ แล้วดูหน้าไพ่นะ คุณจมปักหรือคุณเพิ่งจะจมปักกับความสัมพันธ์ที่ มันไม่ได้คู่ควรกับคุณแล้วอะแต่คุณยังคงรู้สึกแบบถ้าช่วงนี้คุณคิดถึงคนเก่าๆหรือคุณอาจจะนึกถึงเรื่องเก่าๆมันไม่ใช่เรื่องผิดนะ เพราะว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องทบทวนตัวเองอย่างหนักมากๆและใช่ค่ะ สำหรับคนกองสองเรื่องที่คุณควรให้อภัยกับตัวเองมากที่สุดคือ ให้โอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองมากขึ้นเพราะอะไรน่ะหรอเพราะไพ่ต่อมาคือนี่ คุณที่ผ่านมาเป็นฝ่ายที่แบกรับความสัมพันธ์นี้มาโดยตลอดนั่นมองว่าเรื่องที่คุณควรที่จะต้องให้อภัยกับคุณมากที่สุดคือการที่คุณนั้นเลือกที่จะกลับมาทบทวนกับตัวเองเลือกที่จะกลับมาเลือกกับตัวเองและที่สำคัญคืออะไรที่มันจากคุณไปแล้วอะ มันไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ได้เจอความรักดีๆสักหน่อยนี่ นั่นแปลว่าใครที่กำลังดูคลิปนี้คุณอาจจะร้องไห้มาแบบที่ดูจากหน้าไพ่เลยนะ5วัน5สัปดาห์หรือ อาจจะแบบมีการเพิ่งเกิดปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กันในช่วงกลางปีที่ผ่านมาเราช่วงพฤษภามิถุนาอะไรประมาณเนี้ยลิสามองว่ามันไม่ได้ไกลไปมากกว่านั้นอะมองว่าถึงเวลาแล้วที่เรื่องที่คุณต้องให้อภัยกับตัวคุณมากที่สุดคือการหันกลับมาอยู่ตัวเองทบทวนกับตัวเองว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วเนี่ย คุณ ยังอยากให้โอกาสกับบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์บางอย่างที่คุณเป็นเดอะแบกมาโดยตลอดหรอ คุณเป็นคนมีคุณค่านะ เพราะหน้าไพ่ใบสุดท้ายมันบอกว่าคุณมีโอกาสดีๆอะเหวี่ยงมาหาเยอะมากแต่แบบ คุณเลือกที่จะปิดกั้นน่ะคือเข้าใจนะว่าความสัมพันธ์บางอย่างมันอาจจะทำให้คุณมีแผล แล้วไงคะไพ่บอกแล้วไงคะคุณ เลือกที่จะอยู่แค่ตรงนี้จริงๆหรอ เลือกที่จะแค่แบบเอ้ยนึกถึงเก่าๆเรื่องราวที่แบบมันทำร้ายคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าจริงๆหรอ เขายังบอกอีกว่าตอนนี้คุณยังไม่สามารถที่จะ move on ได้ไม่เป็นไร แต่ขอให้คุณได้เลือกตัวเองบ้าง บางทีบางสิ่งที่คุณสูญเสียในความสัมพันธ์มันไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะแต่มันกำลังจะบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเลือกตัวคุณได้แล้วสักทีนะคะสำหรับเรื่องที่คุณควรให้อภัยที่สุดสำหรับคนคนนี้ก็คือเลือกตัวเองหันกลับมาทบทวนตัวเองว่าความต้องการของคุณจริงๆแล้วในความสัมพันธ์เนี่ยมันคืออะไรอ่ะทอยลูกเต๋าทำนายดวงกันปึ๊บโอ้ ดาวเสาร์ นี่ ดาวเสาร์เนาะมันเป็นในเรื่องของการที่แบบเราหันกลับมาจัดการตัวเองอ่ะมันก็จะสอดคล้องกับไพ่กองนี้พอดีเลยเนาะว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องแบบหันกลับมาโฟกัสตัวเองบางเรื่องที่เข้ามาในชีวิตของคุณมันคือบทเรียนเพื่อให้คุณเติบโตนั่นเองค่ะทีนี้เลขที่คุณได้ก็คือนี่ แป๊บนึงนะ เลข6อ่ะ เลข6เป็นเลขของ reflection angel number เลข6นี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในช่วงเดือนมิถุนายนก็ได้หรือตัวคุณเองอาจจะเกิดวันที่6หรืออาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเลข6กับคุณในช่วงนี้เลขนี้มันเป็น angel number ที่แปลว่า reflection กับตัวเองนั่นแปลว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องหันกลับมาทบทวนตัวเองและราศีลัคนาที่คุณได้คือ Pisces หรือมีนเป็นธาตุน้ำเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับการเยียวยานั่นแปลว่า คนที่เกิดเพิ่มเติมนะคะคนที่เลือกไพ่กองนี้คุณอาจจะเกิดช่วงเดือนธาตุน้ำพวกมีนาคม กรกฎาคม และ พฤศจิกายนและช่วงวันเดือนนี้ที่ริสาอัดคลิปอยู่ตอนนี้คือเดือนกรกฎาคมด้วยดังนั้นริสามองว่าคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้คุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับราศีลัคนาต่อไปนี้ที่เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำคือกรกฎมีนพิจิกได้ด้วยเหมือนกันดังนั้นริสามองว่าสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2ก็คือโรโดโคไซเขาอยากจะบอกคุณว่าถึงเวลาที่คุณต้องเลือกตัวคุณได้แล้วเรื่องที่คุณควรให้อภัยมากที่สุดคือหันกลับมาเลือกตัวคุณและทบทวนกับตัวเองนะคะตอนนี้ยังไม่สามารถ move on จากเรื่องบางเรื่องที่เป็นความสัมพันธ์ได้ไม่เป็นไรแต่ถึงเวลานั้นจริงๆคุณต้องหันกลับมาโฟกัสตัวเองได้แล้วนั่นเองอ่ะนี่ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะอ่ะมาดูกองสุดท้ายกันก็คือแต่ Lepidolite นั่นเองไหนดูซิ ว่ากอง3จะเป็นยังไงบ้างโห กอง1กับกอง2เนี่ยก็ว่าโอเคอยู่นะแต่มาดูกอง3กันปึ๊บ โอ้ กอง3เป็นอะไรอ่ะ ไม่ริสาแค่ถามไพ่ว่าเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะทำไมกองออกมาเป็นแบบนี้อ่ะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคุณ มีเรื่องบางเรื่องที่คุณควบคุมมันไม่ได้หรือเปล่า กองสามเหมือนกับคุณอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่คุณควบคุมมันไม่ได้อะแล้วมันเหมือนกับว่า ตอนนี้คุณอาจจะคิดว่า ทำไมเรื่องบางเรื่องมันไม่ได้ดั่งใจฉันเลยอะทำไมมันไม่เป็นแบบนั้นทำไมไม่เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบในเรื่องความรักก็แบบว่าทำไมคนนู้นเป็นแบบนั้นได้ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ไม่ได้นู่นนี่บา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 เหมือนเกิดการเปรียบเทียบกันด้วย บางคนอาจจะมีการในเรื่องของการเหมือนแบบ เขาเรียกว่าไงอะอยู่จมอยู่กับความแบบ ทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นทำไมเราถึงเป็นแบบเหมือนเป็นการด้อยค่าตัวเองทางอ้อมด้วยนะ ดังนั้นริสามองว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองสุดท้ายเลพิโดไรนะคะ เรื่องที่คุณควรให้อภัยกับตัวเองมากที่สุดคือ อันนี้พูดตรงๆนะ อย่าว่ากันนะ เลิกดูถูกตัวเอง เลิกที่จะเปรียบเทียบกับตัวเอง และอย่าเอา บางสิ่งบางอย่างของคนรอบข้างมาเป็นตัวตัดสินตัวเองด้วย เพราะอะไรน่ะหรอคะ ตัวคุณเป็นคนมีของดีอะ ตัวคุณเป็นคนที่แบบว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมือนคนอื่น แต่ที่ผ่านมาคุณแบบดันไปโฟกัสกับบางสิ่งบางอย่างที่แบบเขาเรียกว่าไงเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าเรามักจะมองอะไรที่มันไกลตัวมากกว่าใกล้ตัว ดังนั้นริสามองว่าจริงๆชีวิตคุณน่ะ คุณมีความ happy เรื่องนึงที่แบบว่าตัวคุณอาจจะมองข้ามนั่นคือคนที่เขารักคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนครอบครัว คนรักของคุณ ที่บางทีคุณอาจจะแบบเอาตัวเองไปอยู่ในจุดอย่างที่ริสาบอกค่ะ คุณอาจจะเปรียบเทียบ คุณอาจจะด้อยค่า หรือบางทีคุณอาจจะแบบ รู้สึกว่าอะไรบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจคุณ หรือคนบางคนในณที่นี้ที่อยู่ใกล้คุณอ่ะ เขาไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคิดอ่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณมากที่สุดต่อมาเลยก็คือ โฟกัสกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สมบูรณ์แบบบ้าง เหมือนกับหน้าไพ่ใบนี้ค่ะ ผู้ชายคนนี้เห็นไหม เขากำลังดูแก้วไวน์เขาอะ แต่ในขณะเดียวกันแก้วไวน์8อันเนี้ย คือมันไม่มีอันไหนเลยที่มันจะสมบูรณ์แบบ สังเกตไหม เดี๋ยวไอ้นี่ก็ลง เดี๋ยวไอ้นี่ก็ขึ้น เดี๋ยวไอ้นี่ก็ลง เดี๋ยวไอ้นี่ก็ขึ้น เหมือนกันค่ะชีวิตคนเรา ดังนั้นริสามองว่าสำหรับไพ่กองสุดท้ายนี้เขาอยากจะให้คุณ เรื่องที่คุณควรที่จะให้อภัยกับคุณมากที่สุดคือ การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบได้ด้วยเหมือนกัน ความไม่สมบูรณ์แบบ หันกลับมาโฟกัสเรื่องใกล้ตัวมากกว่าไกลตัว แน่นอนการที่เรามองไปข้างหน้าเป็นเรื่องดีค่ะ แต่ถ้าถึงสุดท้ายแล้วคุณวิ่งไปข้างหน้าแต่คุณไม่เคยหันกลับมาโฟกัสตัวเอง หรือสิ่งรอบข้างที่คุณมีไม่แน่นะ ในอนาคตคุณอาจจะสูญเสียสิ่งดีๆไปด้วยเหมือนกันนะคะไพ่ต่อมาเป็น Oracle ชัดเจน คุณมองอะไรไกลตัวมากเกินไป จนบางทีคุณเอาความทุกข์ มาใส่ใจมากกว่าความสุข ทั้งที่จริงๆแล้วคุณมีคนที่รายล้อมที่เขารักคุณจริงๆนะ ดังนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณต่อมาคือ เรื่องที่คุณควรให้อภัยต่อมาเลยนะคะ ก็คือ อยู่กับปัจจุบันบ้าง กองสามนี้รู้สึกว่าหลายหลาย step เนาะ แต่ใดๆก็คือมาค่ะ ทอยลูกเต๋ากัน อุ๊ย เลข9 อายะ เป็นเลขของการจบสิ้นเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่าง และยังไงต่อคะ เลข 9 เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของคนเกิดเดือนกันยายนได้ด้วยเหมือนกันนะ หรือเลข 9 อาจจะเป็นเลขเกิดของคุณหรืออาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างก็ได้ และที่สำคัญค่ะ Soul Node โอ้พระเกศเหมือนกับคนกองสองเลยอะเอ๊ะ ใช่ไหมนะ เออ ใช่คนกองสองเอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ขอไป เหมือนกับคนกองแรกเลยอะคุณเป็นประเภทที่แบบว่า คุณจมกับมันเยอะเกินไป และราศีลัคนาที่คุณได้คือทอรัสพฤษภเป็นธาตุดิน คนที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณอาจจะเกิดเดือน 3 เดือนนี้ก็คือมกราคม พฤษภาคม และกันยายนเหมือนกันอะแอบมีความคล้ายกับคนกองหนึ่งนะเนี่ย เรามองว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณกองนี้เลยก็คือ 1 เลิกดูถูก เลิกเปรียบเทียบ เลิกที่จะเอาอะไรบางอย่างที่มันเป็นความทุกข์หรืออะไรที่มันไกลตัว หันกลับมาโฟกัสสิ่งที่รายล้อมคุณหรือความสุขเล็กๆของคุณด้วยนะ ไม่แน่ ถ้าคุณลองหันกลับมาโฟกัสอะไรที่มันเป็นความสุขเล็กๆตรงนี้มันอาจจะทำให้คุณได้เห็นโอกาสใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาหาคุณมากกว่านี้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ และนี่ก็คือคลิป Pick a Card นะคะ ก็คือเรื่องที่คุณควรให้อภัยมากที่สุดก็มีประมาณนี้ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามซีรีส์ Pick a Card นี้ของริสามาโดยตลอดยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับริสาในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ